พระคาถาพญาพาลีถอนต้นลัง ถอนได้ทุกอย่างถอนคุณไสย นะมะพะทะยะทาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวัง ลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวัง ลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธัง ปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังลูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธัง ปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไป ไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะพาทะลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะ ยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวัง รูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะปะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะ ยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย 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 นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหายนะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติ หายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย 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 นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะ สิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย นะมะพะทะยะถาพลังโอมพยาพาลีมังอุสุภวังรูปะขันธังปิยังมะมะสิทธัตถะนะชาลีติหายคลายหมดไปไปหมดคลายหาย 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 สาธุสาธุสาธุ